กำลังนิยมกางเต็นท์นอนกันนะครับ
หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper.channels รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
คลิปนี้ก็ช่อง Usuper.channels ก็จะพามาเที่ยวชมอ่าวกระทิงนะครับ อยู่ในเขตอุทยานเขาแหลมสิงห์นะครับ ตามกันไปเลยครับ ณ อุทยาน เขาแหลมสิงห์นะครับ ขึ้นไป ตรงนี้มีบ่อน้ำด้วยครับ นี่ เป็นบ่อธรรมชาตินะครับ เกิดจากการยุบตัวของ ผิวโลกนะครับ เป็นบ่อ กลายเป็นบ่อน้ำของอุทยานไปเลยครับวนอุทยานไปเลย นี่ครับบรรยากาศรอบๆวนอุทยานแห่งชาติเขาแหลมสิงห์นะครับ ผมต้องจอดรถไว้ข้างล่างนู้นแล้วเดินขึ้นมานะครับ ความสวยงามไปเดี๋ยวเราไปต่อครับ ก็ยังไงก็รบกวนฝากติดตามช่อง Usuper.channels ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูอ่าวกระทิงกันครับแล้วเดี๋ยวให้ลงมาดู ขึ้นมาดูจุดชมวิวนะครับ อันนี้ทางลงไปอ่าวกระทิงนะครับ ออกแต่งกันหน่อย มาสัมผัสบรรยากาศจากธรรมชาติกันนะ โอ้ไม่ไกลครับนิดเดียว พอดีเข้าเขตอุทยานนะครับ เจ้าหน้าที่เขา มีระเบียบเรื่องการคัดกรองเรื่องโรคโควิดนะครับ ก็เลยต้องใส่แมสคลิปนี้เสียงอาจจะแบบอูอีอูอีเหมือนคลิปก่อนๆนี้นะครับ โอ้ไม่ไกลครับไม่ไกลแต่ก็ได้เหงื่อเหมือนกัน เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวย้อนกลับขึ้นไปดูจุดชมวิวนะครับ ไอ้ทางลงเนี่ยเดี๋ยวผมถ่าย แต่ขากลับขึ้นไปเนี่ยผมอาจจะขออนุญาตไม่ถ่ายคลิปแล้วกัน ครับ อันนี้ดูวิวธรรมชาติรอบข้างทางครับสดชื่น ลื่นลมครับ เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าที่นี่จะมีคนมากางเต็นท์ พักแรมกันนะครับกางเต็นท์นอนกันรถจอดกันเยอะมากเลยครับ ผมต้องจอดรถไว้ ตอน เอ่อ ยังมาไม่ถึงจุดที่จอดลานจอดรถเลยครับต้องจอดรถทิ้งไว้ แล้วก็เดินขึ้นมา แล้วถึงได้มาเริ่มถ่ายก็เล่นเอาไหล เหงื่อไหล ไหลเหมือนกันนะครับ นี่ครับเจอแล้วเห็นป้ายแล้วครับอ่าวกระทิง โอ้มีคน กางเต็นท์ชมวิวเยอะเลย กางเต็นท์นอนกันอะไรเยอะมากเลยครับ นี่ครับมีกฎระเบียบห้ามลงเล่นน้ำในขณะที่คลื่นลมแรงโดยเด็ดขาดห้ามให้อาหารแก่สัตว์ป่าทุกชนิดเช่นลิงป่าห้ามก่อกองไฟห้ามทิ้งขยะห้ามส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น นี่เป็นกฎระเบียบข้อห้าม กำลังนิยมกางเต็นท์นอนกันนะครับ ครับ อ่าวกระทิงครับหมายเลขอ่าวกระทิง อยากรู้ที่มาที่ไปจัง
มันต่อยตัวแสบ
อ๋อนะครับ แหลมสิงหินนั่นเองนี่ครับที่รูปเมื่อกี้ที่จุดชมวิวที่เราไปถ่ายนะครับ นี่ฮะนะหัวเหมือนเหมือนหัวสิงนะครับ อันนี้เป็นอ่าวกระทิงนะครับ ไม่ใช่หาดแหลมสิงห์นะฮะ ถึงจะเป็นชายหาดที่ไม่ค่อยกว้างไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ก็ก็สวยร่มรื่นดีนะครับ น้ำใส สวยงามนะครับ คนมากางเต็นท์นอนกันเยอะเลยนะครับ อากาศรอบๆชายหาดก็ ร่มรื่นดีนะครับเพราะ ช่วงนี้อาจจะเป็นด้วยสถานการณ์ของโรคติดต่อโควิด สิบเก้า นะครับก็ทำให้นักท่องเที่ยวอาจจะบางตาไปบ้างแต่ก็มีมี มีอยู่นะครับไม่ไม่ถึงขนาดไม่มาเพราะตอนนี้ ก็ทุกคนก็เริ่มมาเที่ยวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับขึ้นไปดูจุดชมวิวด้านบนกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ ก็ถือว่าคุ้มกับค่าเหนื่อยในการลงมาดูทิวทัศน์ทะเลไทยของเราอีกจุดหนึ่งนะครับนอกจากหาดแหลมสิงห์แล้ว นะครับเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อคลิปมันจะได้ไม่ยาวมากถ้า ท่านไหนที่ชอบมากางเต็นท์นอนก็ ลองมาที่แหลมสิงห์ดูนะครับมาอ่าวกระทิงดูครับมีคนมากางเต็นท์นอนกันเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวขาขึ้นไปขออนุญาตปิดกล้องนะครับที่จะได้ไม่ยาว อาจจะหยุดถ่ายสัก แป๊บนะครับเพราะว่ามันก็มันก็เป็นทิวทัศน์ของทางเดินธรรมดาครับ เดี๋ยวเจอกันด้านบนครับ อันนี้ก็เป็น แผนผังสังเขปของ พื้นที่บริเวณวนอุทยานเขาแหลมสิงห์นะครับจังหวัด จันทบุรีนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ตรงนั้นนะ ที่เขาเขียน เรากำลังอยู่ที่นี่ เนี่ย ไปดูจุดชมวิวกันเลยครับ รถนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ เจ้าหน้าที่ไม่ยอมให้เอารถขึ้นมา ต้องเดิน เดินขึ้นเดินลงหมดแรงอีกแล้ว
อุ้ย ลงไปแล้วเหรอ ระวังนะระวังนะมันนั่นเปล่า ข้างล่างเป็นเขานะ
อันนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ อยากให้ทุกคนได้มาเห็นด้วยตาตัวเองจัง มันสวย จะพยายามแพนให้เห็น แต่ไม้มันสั้น ได้แค่นี้ครับ สวยจริงๆสวยงามอลามตา ลมเย็นสบายมากเลยครับ ฝั่งพอข้ามเขาลูกนี้ไปก็จะเป็น ฝั่งหาด ชายหาดแหลมสิงห์นะครับ แล้วตรงนี้เป็นอ่าวกระทิง นะครับด้านล่างก็จะมีคนกางเต็นท์นะครับอย่างที่เราไปดูกันมาสักครู่นะครับ สำหรับ คลิปเที่ยว วนอุทยาน เขาแหลมสิงห์นะครับ ที่อ่าวกระทิงก็คงจะจบประมาณนี้ครับรบกวนฝากกดติดตามช่อง Usuper.channels ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับแล้วเดี๋ยวคอยรับชมคลิป ใหม่ที่ผมจะอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ เราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ